FC เก่า FC ใหม่ชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ มาอีกแล้วนะ ช่องอ่าวไทยชาแนล วันนี้นำเครื่องสุขภัณฑ์ ใน รีสอร์ทมาให้เราชมนะคะ ว่าเขา ตกแต่งอย่างสะอาดถูกสุขลักษณะยังไงมั่งเนาะ ของที่มีมูลค่าถ้าเราตกแต่งดูแลอย่างดี มันก็ทำให้มีมูลค่าเพิ่มอย่าง ไม่คาดฝันเลยค่ะ ทุกอย่างไม่คาดคิดนะคะ เราก็ปรับทำในสิ่งที่ดีขึ้นทำให้มันดูสวยขึ้นเนาะ อะไรก็ช่างถ้าเราได้เริ่มต้นทำให้มันดีออกมาดี ทุกคนก็อยากจะเข้ามาใช้บริการแล้วก็ยินดีกับเราด้วยนะคะ หวังว่าผู้ที่เห็นสถานที่คงชอบความ สวยงามความสะอาดนะคะ จริงๆแล้วมันก็มีทั้งของ ที่เราต้องดูแลมันทำความสะอาดแล้วก็ปรับเตรียมพร้อมเพื่อการต้อนรับนะคะ เราเห็นภาพแล้วก็มองเห็นแล้วว่าอ๋อนี่แหละ คือสถานที่ต้อนรับผู้คนสำหรับรองรับเป็นโครงสร้างพื้นฐานของแต่ละสถานที่นะคะ พอเราไปแล้วเราก็เห็นสภาพ ความพร้อมที่จะต้อนรับทุกคน อยากให้ทุกคน นำตัวเองเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเข้ามาดูสถานที่ ทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามและมีคุณค่านะคะ เป็นภูมิ ประวัติศาสตร์นะคะ ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ของ ภาคใต้ในสถานที่ที่เราอยู่ในสถานที่ที่เราไปสัมผัสมานะ ว่าในแต่ละแห่งนั้นเป็นยังไงเขาจัดตกแต่งกันแบบไหนนะคะ เพื่อให้มันเป็นสิ่งที่ คนเข้ามาเห็นเข้ามาดูแล้วอยากจะมาแล้วมาอีกนะคะ ตรงบริเวณแต่ละสถานที่ที่นำมาให้ชมนี่บอกตรงๆนะคะว่าเป็น สิ่งที่มหัศจรรย์แล้วก็ทำให้ทุกคนคาดไม่ถึงด้วยนะคะ ว่าเงินไหลมาจาก การทำท่องเที่ยวเริ่มต้นตั้งแต่คนทำงาน แล้วคนงานก่อสร้างคนงานดูแลสถานที่ เจ้าของแล้วก็เจ้าของที่ดินสถานที่ในแต่ละแห่งที่เราไปสัมผัสมานะคะ ผู้คนอยากจะมา หามาดูแล กันและกันในระหว่างที่ท่านไปท่านมาหาเราเนาะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสถานที่ที่เราอยากจะนำเสนอนะคะ ทุกคนเป็นเรื่องราวเรื่องเล่าของคนที่อยู่อ่าวไทยนะคะ วันๆของเราก็จะมีแต่ภาพ ที่มันเป็นภาพ สบายใจนะคะ ที่นำมาเล่าสู่ฟังแล้วแง่คิดมุมมองของเราก็เป็นแง่คิดที่ เพิ่มพลังใจเพิ่มพลังกายให้เราเริ่มต้นกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสุขลักษณะในจิตใจเราด้วยนะคะ ถ้าเราจิตใจเบิกบานร่างกายเราไม่ไหวนะคะ ก็ยังดีนะคะ เพราะว่าเรารักษาจิตให้ผ่องใสไว้เรื่อยๆ ไม่หม่นหมองนะคะ การที่เราจะละสังขารไปในช่วงจิตสดใสยังไงเราจะได้ไปเสวยในที่ที่เราควรเป็นนะคะ แต่ถ้าเมื่อใดจิตเราหม่นหมองหรือตกอกตกใจก่อนที่เราไม่รู้ตัวว่าเราจะต้อง จากสังขารนี้ไปโดยจิตหลุดจากร่างไปนะคะ มันทำให้เราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ เหมือนกับว่าอยู่ใน โลกของความหม่นหมอง ขุ่นมัวนะคะ แล้วก็หาทางออกไม่ได้ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่จิตลอยล่องลอยล่องไปเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราศึกษาของเราแล้วก็แนวทางจากสมเด็จพระพุทธเจ้าเรานะคะ ท่าน เสียสละแล้วก็ทรงแนะนำเราไว้เนาะมีพ่อแม่ครูอาจารย์บางท่านที่เราเห็นปฏิปทาข้อวัดของท่านแนะนำเราไว้เราก็นำสิ่งนั้นมาปฏิบัติกับตัวเราเองนะคะ ธรรมชาติบำบัด แล้วก็ธรรมชาติก็เป็นสิ่งทั้งก่อให้เราเกิดแล้วก็ธรรมชาติก็ทำลายเราได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะไปต่อต้านในสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันกำลังที่จะเกิดขึ้น หรือว่ามันยังมาไม่ถึงนะคะ ธรรมชาติไม่เคย ปราณีเราถ้าหากถึงเวลาที่เราจะไปต่อต้าน เขาเรียกว่าไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลานะคะ แต่ธรรมชาติก็เป็นคุณต่อ โลกของเราด้วยนะคะ เพราะว่าในยามใดที่ธรรมชาติ ออกมาในทางสงบ ก็จะสร้างสรรพสิ่งที่ดีๆรอบตัวให้เราเห็นมันเป็นสัจธรรม แล้วก็เป็นธรรมที่เราได้มองเห็น สิ่งที่อยู่รอบตัวนะคะ มันทำให้เราไม่นึกว่า หลงลืมไปนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันเป็น ความเป็นจริงนะคะ บางคนหรือบางครั้งในของเราเองนะคะ จิตใจก็อยากจะเตลิดไปหาสิ่งที่เราอยากมีอยากเป็นอยากได้ แต่มันไม่ถึงเวลานะคะ มันก็เลยไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็ได้ธรรมะจากสิ่งรอบๆข้างที่เราอยู่เราเห็นแล้วเราก็เป็นไปอยู่กับ เรื่องเล่าที่เรา นำมาให้ทุกคนเห็นนะคะ จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง กับโลกใบนี้มันทำให้เราได้รับรู้แล้วก็ได้เข้าใจในสิ่งที่เราเห็นอยู่นะคะ ว่าโอ้ความเบิกบานเนี่ยมันมียังไงความทุกข์โศกมันเป็นยังไงนะคะ เราแค่เพียงตื่นมาก็ต้องหิวต้องทำความสะอาดร่างกายต้องกินต้อง ทำให้สิ่งสกปรกสิ่งปฏิกูลตามรอบๆตัวเราหายไปนะคะ อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราเห็นแล้วเราทำแล้วมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วเป็นยังไงเนาะ ธรรมชาติเนี่ยมีคุณอนันต์แล้วก็มีโทษมหันต์นะคะทุกคน แล้วคุณอนันต์ของเขานี่นะพูดถึงในความโลภนะมันไม่มีที่สิ้นสุดนะสนุกดี มัน ความประทับใจมากมายนะคะทำให้เรามันแบบเหมือนกับว่าพอถึงอารมณ์นั้นขึ้นมาเนี่ยมันมีความแบบสุดโต่งแบบอุ้ยโลกใบนี้มันช่างดีจริงๆเลยนะเรา ใช้ชีวิตมานี่อายุเหมือนจะน้อยไปนะคะเหมือนจะไม่พอนะคะอันนี้เกิดความโลภในการกระตือรือร้นเนาะ แต่พอเราพิจารณาอ๋อมันเป็นอยู่อย่างนี้นี่เองช่วงที่มันเป็นปัจจุบันนี่เราก็จัดการกับอารมณ์ของเราด้วยนะคะอารมณ์ถ้าเรามีสติ กำกับอยู่นะคะมันจะเกิดปัญญาในทางที่ดีมันทำให้เรามองเห็นแก้ปัญหาจากที่มันเราคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่พอเราใช้สติปุ๊บเรื่องใหญ่ๆก็เป็นเรื่องเล็กนะคะมันจะผ่านของมันไปเองนะคะวิกฤตใดๆก็ช่าง การเป็นการตายถ้าไม่ขึ้นกับของใครหรือญาติใครความอะไรของใครไม่มีใครรู้จักหรอกนะคะอารมณ์นั้นเนาะเขาบอกว่าถ้าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอันนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะทุกคน เราต้อง ทำความระงับ สงบแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ทุกคนกำลังประสบปัญหาอยู่เนาะแล้วก็รู้ไหมว่าการปรุงแต่งการทำอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเป็น อาชีพ สังคมของเราผู้คนแต่ละอาชีพเนี่ยมีความสำคัญเท่ากันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนเล็กด้อย หรือว่าเป็นคนที่ใหญ่ผู้นำนะคะต้องอาศัยคนที่เป็นคนเล็กด้อยหรือว่าคนที่อยู่ล่างๆลงมาเพื่อ เป็นฐานให้เราคนตัวใหญ่หรือคนใหญ่นั้นหน้าที่การงานใหญ่นั้นเป็นผู้นำนั้นสูงขึ้นไปอยู่ ได้ด้วยฐานของคนที่อยู่ตัวเล็กด้อยนะคะอันนี้มันเป็นความจริงที่เราทุกคนจะต้อง เข้าใจมันแล้วก็มองเห็นแล้วก็ ไม่ต้องไปพะวักพะวงกับหน้าที่ของใครนะคะดูหน้าที่ของเราก่อนเลยว่าเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่หรือยังเราเป็นพลเมืองในพื้นที่ ได้ ไม่รบกวนใครไม่เป็นภาระของใครมากหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยพอเรารู้เรื่องแบบนี้ดีแล้วนะคะชีวิตที่เราดึงลมหายใจสูดเข้าลึกๆแล้วผ่อนออกมาเบาๆช้าๆมันทำให้เราได้เสพความสุขกับการที่เราใช้ชีวิตอยู่กับวันๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักแล้วส่งมาให้กันนะคะขอบคุณที่ทำให้เราได้ต่อยอดเรื่องความเต็มอิ่ม ปิ่มในใจนะคะปิติใจที่ทำให้เราได้รู้จักกับทุกคนในโลกออนไลน์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ